กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาระเบิดความมั่วกับรายการ TTC Channel นะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊ม Subscriber หรือผู้ติดตาม YouTube ง่ายๆขั้นตอนแรกให้คุณเข้าไปที่ YouTube นะครับ เข้าไปที่ช่องทางของผมได้เลย นี่ครับ คลิปนี้ขอบอกไว้เลยว่าการปั๊มผู้ติดตาม YouTube ไม่สามารถที่จะปั๊มอะไรได้ประมาณนั้นนะครับ คือให้ทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปผมให้มากดตามนี้นะครับกดได้เลยนะครับ แล้วทิ้งช่องทางของคุณไว้ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วคุณบอกผมได้เลยว่าคุณติดตามผมแล้วนะ ติดตามผมแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเขียนชื่อช่องของคุณไว้ก็ได้นะครับ แล้วบอกอย่าลืมบอกด้วยว่าติดตามแล้วไม่งั้นผมจะไม่รู้นะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้น ถ้าคุณไลค์ให้ผม ผมก็จะไปไลค์ให้คุณในคลิปที่คุณลงไว้ ผมก็จะไปไลค์ให้ทุกอันเลยนะครับ สำหรับใครที่คลิปเยอะเกินไป ผมก็จะไลค์ให้ประมาณ ไม่หมดนะครับ เนื่องจากคลิปสมมุติว่าคลิปคุณเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ก็อย่าลืมมากดติดตามผมนะครับ หรือ subscriber นะครับ อย่าลืมผมจะไปติดตามคุณเลย ถ้าคุณติดตามผมนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย